นั้นเนาะ ช่วงนี้ก็สะสมนาที ช่วงงูกินหางจ้ะ ก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณดวงตาดวงใจที่ยังออกสู่โลกกว้างเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจดีๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ จิบน้ำอุ่นไปพร้อมจ้ะ เรื่อยๆ จิบน้ำอุ่นเรื่อยๆ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามานั่งในใจผ่องพรรณเนาะ ใจแลกใจ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ปังๆ ทุกคนจ้า แป๊บๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ อีกประมาณ จนมาฮอดที่พักผ่องพรรณเนาะ ที่มันได้มานั่งไลฟ์ ก็สิประมาณนี้ละพ่อจ้ะ แล้วก็ทุ่มครึ่งจ้ะ สามช่วงเวลาเนาะ ช่วงละ 1 ชั่วโมง อีกรอบนึงแม่จ๋า รอบเที่ยงก็ 1 ชั่วโมง รอบเช้าก็สิประมาณ 6 โมงกว่าๆ นี่ละแม่จ๋า 1 ชั่วโมงจ้ะ 1 ชั่วโมง รอบละ 1 ชั่วโมงแม่จ๋า แล้วก็รอบเลยล่ะจ้ะแม่จ๋า รับสองแก้วเลยจ้ะแม่จ๋า ชนแก้วจ้า มื้อนี้มื้อแรกแม่จ๋า มันก็เปิดวันนี้วันแรกแม่จ๋า เปลี่ยนยามใหม่ เพราะว่ากลางคืนบางเทื่อผ่องพรรณก็บ่ทันแม่จ๋า ก็เลยสิแบ่ง เลิฟๆ จ้ะ เลิฟๆ เลิฟๆ จ้า ชนแก้วยามเช้าเนาะแม่เนาะ ชั่วโมง 1 ชั่วโมงของหลายๆ คนก็มีค่าพี่น้องจ๋า ไม่ 1 ชั่วโมงสิเฮ็ดหยังได้หลายแนวแฮง 1 ชั่วโมงของแต่ละคนก็
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะ
สวัสดีทักทายนะจ๊ะ ประมาณ 20 นาทีก็จบไลฟ์แล้วพี่น้อง ลงไลฟ์สบายตัว ทำงานคือเก่าจ้ะ เตรียมตัวเข้างานเข้าการคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ทำงานทุกมื้อ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดพี่น้องจ้ะ วันอาทิตย์ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เลิฟๆ จ้ะ เลิฟๆ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ รักมากมาย เห็นกันกะทักทายบ่ถิ่มกัน หลายๆ พื้นที่ฝนกะตกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะแม่แดง มากินกาแฟนำกันจ้ะ ช่วงนี้หลายๆ พื้นที่ฝนกะตกเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้สมุทรสาครกำลังครึมๆ จ้ะ ประมาณ 20 นาทีก็จบไลฟ์แล้วพี่น้อง ลงไลฟ์สบายตัว ทำงานคือเก่าจ้ะ เตรียมตัวเข้างานเข้าการคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ทำงานทุกมื้อ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดพี่น้องจ้ะ วันอาทิตย์ม่วนจ้า เอ็ดไปพร้อมดูแลสุขภาพไปนำเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจดีๆ ตามสบายจ้ะ ไม่เลท บ่เลทบ่ถอยเด้อ ขอบคุณแม่สมจ้า บ่เลทบ่ถอยพี่น้องจ้ะ แค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเนาะ เอาแค่ชั่วโมงเดียวเต็มๆ เป๊ะๆ พี่น้องจ้ะ ไม่เลทไม่ถอย เพื่อเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะจ้า วันเสาร์ไม่เหงานะจ๊ะ ทำงานคือเก่าพี่น้อง หลายๆ คนก็หยุดเนาะจ้ะเนาะ หลายๆ คนก็หยุดจ้ะ แต่วันเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแม่สมดีจ้า เดี๋ยวรอบเที่ยงพ้อกันนะแม่สมเด้อ สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายจ้ะแม่จ้า ผ่องพรรณยังติดต่อไอ้ หาเวลาพักผ่อนนำ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ พี่รัตทินัน รัตนันเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาเยี่ยม งูกินหาง มื้อวานถอยลงมา มื้อวานถอยลงมา 300 กว่าจ้ะ มื้อนี้ผ่องพรรณก็เลยสิมาไลฟ์เช้า เช้าแล้วก็เที่ยง เที่ยง 1 ชั่วโมงเช้าจ้ะ 6 โมง 6 โมงน้อยๆ จ้ะ แล้วก็จะไปเปิดช่วงเที่ยง แล้วก็ไปทุ่มครึ่งนะคุณพี่เด้อ คุณพี่รัชนันฝากบ้านหน่อยๆ นำๆ เลยจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ช่วงนี้ผ่องพรรณอยู่ในช่วงงูกินหาง จะปาดวงใจจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ รักๆ กดๆ จ้ะ ทักทายมามัวกินกาแฟกันยามมื้อเช้าคือเก่าเบิดเด้อพี่น้องจ้า มาจ้ะ มากินกาแฟนำกัน จะสิส่งกาแฟสู่กินพี่น้อง สวัสดีจ้าอ้าย ขอกันวันละนิดจิตแจ่มใส สู้ยาวไปคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ต้นม่อนผ่องพรรณก็บ่ทันได้ตัดต้นอยู่ดอกพี่น้อง ค่ะแม่จ้า ยังจ้า คือกันจ้ะแม่จ้า ผ่องพรรณก็คือกันเนาะ ยัง เด้อแม่เด้อ ส่วนผ่องพรรณก็คือสิได้ไปลบคลิปหลายอยู่ดอกจ้ะแม่ ในคลิปเรียวเนาะ เพราะว่าติดต้นฉบับน้อยหลายแฮง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ดูแลในสุขภาพนี่เด้อจ้ะแม่จ๋า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ม่วนสนุกสนาน สิใส่อิหยังก็ได้ อิหยังประมาณนี้แหละจ้ะ บางเทื่อก็คิดอยากม่วนคือกันนะจ้ะ แต่คิดอีกทางหนึ่งก็แบบว่า เฮาก็อายุ 1 ชั่วโมงแล้วผ่องพรรณก็ลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วช่วงเที่ยงก็มาพ้อกันใหม่พี่น้อง <coughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สบายดีกว่าพี่น้องจ๋า ตามสบายจ้ะ ไม่บังคับ ไม่บังคับใจกัน เฮาเปิดตาเปิดใจกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามานั่งเปิดตาเปิดใจผ่องพรรณจนฮอดชั่วโมงหนึ่งเนาะ ผ่องพรรณฮู้ตัวเลยว่ามื้อนี้ผ่องพรรณก็สิบ่ได้ขึ้นหน้าที่รถอีกแล้ว เฮ็ดไปส่งปานงามเอา เฮ็ดไปเฮ็ด เปิดทุ่มครึ่งคือเก่าดีกว่าจ้ะ เพื่อครึ่งชั่วโมงนี้ก็สิได้เข้าไปหา ครึ่งชั่วโมงนี้ก็สิได้เข้าไปหาความรู้สักครึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วก็แล้ว <coughs> หลวงพี่มาแล้วจ้ะ รับศีลรับพรกันนะแม่เนาะ ตอน 1 ชั่วโมงแล้วผ่องพรรณก็ลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วช่วงเที่ยงก็มาพ้อกันใหม่พี่น้อง <coughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจและใจดีพี่น้องจ๋า เช้านี้ก็ยังบ่ทันมีแดดดอกจ้ะ สมุทรสาครยังไม่มีแดดจ้ะ ไปบ่รอด ไปไม่รอดจ้ะ เพราะว่าผ่องพรรณกะหมู่บ่หลายคือกันพ่อจ๋า เพื่อนไม่เยอะ ใจแลกใจคือกันนั่นล่ะพ่อจ๋า ใจแลกใจคือกัน ผ่องพรรณก็มาเปิดไลฟ์เปิดนี่ไว้เพื่อสิดึงแดด สายๆ ก็สิบ่แน่นอนดอกจ้ะ สายๆ ก็อาจจะมีแดดคือเก่าเหมือนเดิม เช้านี้ไผกินกาแฟแล้วไปเนาะ บ่ทันกินมา หลายๆ คนชั่วโมงหนึ่งบ่ได้จักบาทก็มี หลายๆ คนสูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยไม่ทำอะไรเลย I love you คือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ถอดแว่นมันก็บ่ชัดเนาะ ใส่แว่นก็จะชัดเจนจ้ะ หลายๆ คนช่วงนี้ก็ใส่แว่นจ้ะ ชาวโซเชียลใส่แว่น ไอ้คำชิดยังบ่ได้เลยจ้ะ ติดต่อไม่ได้ ติดต่อแม่เยื่อใยก็ยังบ่ทันได้จ้ะ ทักแม่เยื่อใยไปก็บ่ทันอ่านอยู่จ้ะแม่จ๋า สวัสดีทักทายยามเช้า สวัสดีทักทายจ้ะ แม่เวลาของผ่องพันธุ์พี่น้องจ๋า ผ่องพันธุ์ขึ้นไลฟ์เนาะ ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่พี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาบ่ทันในเวลาเดิมก็ย้อนหลังก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมาย ผ่องพันธุ์สิปรับเปลี่ยนมื้อนี้มื้อแรก ลองดูพี่เด้อแม่เด้อ ส่วนผ่องพันธุ์ก็คือสิได้ไปลบคลิปหลายอยู่ดอกจ้ะแม่ ในคลิปเรียวเนาะ เพราะว่าติดต้นฉบับน้อยหลายแฮง รับพรแป๊บนึงจ้ะ แบ่งเวลาไล่เอาแม่จ๋า นาทีบ่ขึ้นจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงงูกินหางจ้ะแม่แดง ผ่องพันธุ์อยู่ในช่วงงูกินหาง สิยากแหน่จักหน่อยจ้ะ คันจะเข้ากับบ้านใหญ่ๆ กะหมู่ช่วงทำงาน ทำงานส่วนตัวซะส่วนหลายจ้ะ ทำงานส่วนตัวเยอะจ้ะ เวลาที่สิเข้าเรียวนี่หน่อยจ้ะ หน่อย นอกจากปรับใหม่ จะลดก็ลดพี่น้องจ๋า บ่เป็นหยัง สิลดก็ลดจ้ะ ไม่เป็นไร งานประจำต้องคว้าไว้ให้แน่นหนาเนาะ <laughs> คว้างานประจำไว้ให้แน่นหนาจ้ะ ส่วนงานเรียวยามใดก็ยามนั้นล่ะ ไม่ผ่าน ท่านอาจสิได้เข้าไปลบคลิปอีกหลายอยู่เด้อพี่น้อง อาจว่าสิเข้าไปได้ อาจสิได้เข้าไปลบคลิปอีกหลายอยู่จ้ะ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญด้วยพร
เด้อแม่เด้อ ส่วนผ่องพันธุ์ก็คือสิได้ไปลบคลิปหลายอยู่ดอกจ้ะแม่ ในคลิปเรียวเนาะ เพราะว่าติดต้นฉบับน้อยหลายแฮง รวมแล้วมื้อหนึ่งก็สิเป็น 3 ชั่วโมงเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะที่เข้ามานั่งในใจเนาะ ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไร ขอให้มานั่งในไลฟ์กับพ่อพี่น้อง มื้อนี้มีคุกกี้พร้อม แต่ว่าผ่องพันธุ์กินไปแล้ว กินข้าวไป ข้าวบ่ทันได้กินน่ะ ข้าวก็สิบ่สวยพุ้นล่ะจ้า ยังค่อยสิได้ ขอบคุณเช่นกันจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะแม่จ๋า รักมากมา ตอนเย็นเด้อ ยามมื้อแลงก็ 1 ชั่วโมงคือเก่าแม่จ๋า <coughs> เปิดตาเปิดใจแม่จ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ใจแลกใจเนาะแม่เนาะ ทุกชมรมเด้อจ้ะเด้อ ที่เห็นผ่องพันธุ์ว่าเลื่อนผ่านแวะเข้ามาทักทาย ผู้ใดมีชมรมดึงผ่องพรรณเข้านำได้เด้อ ยินดีจ้ะพี่น้องจ๋า ยินดีเข้ากับ ดวงตาผ่องพรรณบ่ขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋า ผ่องพรรณบ่เห็นผู้ใดอยู่นำเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋า หลายๆ คนก็ยังบ่ฮู้จ้ะ หลายๆ คนก็ยังไม่รู้ว่าผ่องพรรณมาขึ้นช่วงนี้เนาะ ของผ่องพรรณคือกันพ่อจ๋า ช่วงนี้อยู่ในรอบงูกินหาง ไปปานสาละวันพ่อจ๋า ขึ้นๆ ลงๆ จ้ะ บ่ไปไสมาไส ขอบคุณแม่แดงปัง แต่คลิปบ่ปังมันก็สิยากแหน่จักหน่อย แต่ก็ไปเรื่อยๆ ไปคือเก่าเหมือนเดิม ผ่องมา ย่างมาฮอดหม่องที่ผ่องพรรณสินั่งไลฟ์เนาะ บ่แม่นว่าเที่ยงปุ๊บผ่องพรรณขึ้นปั๊บพี่น้องจ๋า เพราะว่าผ่องพรรณเฮ็ดงานนำเนาะ อาจจะเที่ยงนิดๆ จ้ะ อาจจะเลทไปเที่ยง 5 นาที หรือว่า ฝืดมาก ยากมาก ซั่วสิผ่านได้จ้ะ ถ้าบ่มีเพื่อนร่วมทางก็ยากแฮง ไปคนเดียวได้ยากมากเลย สมดี สวัสดีทักทายจ้ะแม่จ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้ะแม่จ๋า ได้จะเด้อกาแฟ <laughs> ผ่องพรรณกินแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผ่องพรรณกินเป็นน้ำอุ่นจ้ะ กินเป็นน้ำอุ่นไว้ก่อนเนาะ แต่ว่ากาแฟจ้ะ 6 โมง 6 โมงน้อยๆ จ้ะ แล้วก็จะไปเปิดช่วงเที่ยง แล้วก็ไปทุ่มครึ่งนะคุณพี่เด้อ คุณพี่รัชนันท์ฝากบ้านหน่อยๆ นำๆ เนี่ยจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ